อิติปิโสภควารังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวะมนุสสนังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอปัสสิโกปนยิโกปะตังเวทิตาโพนิเวติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอิติทัญญตานิปุริสยุคานิอัตตปุริสบุคลาสภควโตสาวกสังโฆอหุเนยโยพหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังมุนิเขตังโลกัสสติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนันอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพธัญจะมหาราชาตะวัง มังโปสัทธุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะสกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสนังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตวาสัพเพทุกขาโวปัสเมตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริรา หูปะสะมะนังธัมมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตวาสัพเพพยาวูปัสเมตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตวาสัพเพโรคาวูปัสเมตุเต อิติปิโสภควานังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูนุตตโรปริสัทธรรมสารถิสัทธาเทวามนุสนังวุโตภควติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกปะเนโกปะตังเวทัตโพญโยติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆโชปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆเอยปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติตัญญตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสบุคลาสภควโตสาวกสังโฆหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโยอัญชลีกาลนิโยนุตตรมุนิเขตังโลกัสสติจินามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนันอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพธัญจะมหาราชาตะวัง มังโปสัทธุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยะ จะ ธะนัง สัพเพ ชนา พหุชนา ปิยัง มะมะ สักกัตวา พุทธรัตนัง โอสถัง อุตตมัง วรัง หิตัง เทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะ โสตถินา นัสสันตุปัททวา สัพเพ ทุกขา วูปสเมนตุเต สักกัตวา ธัมมรัตนัง โอสถัง อุตตมัง วรัง ปริราหูปสมะนัง ธัมมเตเชนะ โสตถินา นัสสันตุปัททวา สัพเพ พยาวูปสเมนตุเต สักกัตวา สังฆรัตนัง โอสถัง อุตตมัง วรัง อาหุเนยยัง พาหุเนยยัง สังฆเตเชนะ โสตถินา นัสสันตุปัททวา สัพเพโรคาวูปสเมนตุเต อิติปิโสภควานังสัมมาสัมพุทโธวิชชาธรณะสัมปันโน สุคโตโลกวิทูนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวะ ปุริสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกกาลิโกเอปัสสิโกปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะติทัง จัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยนุตตรมริกตังโลกัสสติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนัน อุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหังปะโพธัญจะมหาราชาตวังโม มังโปสัตถุโนทิปังกาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจชังตัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสเพชนา พหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัททวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเตสักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริ ราหูสัปปะมะนังธัมมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัททวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุปัททวา สัพเพโรคาวุปสเมนตุเต